สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BOOKERPOD กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะยังมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวของดาวเคราะห์ที่ส่งผลดีชั่วให้กับแต่ละลัคนาราศีนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยมาถึงคิวของลัคนาราศีตุลแล้วก็ราศีพิจิกกันแล้วค่ะ เริ่มจากลัคนาราศีตุลเจ้าเรือนภพตรีโกณมีเสากุมแล้วก็พุธเมถุน ส่วนเจ้าเรือนภพเกณฑ์คือศุกร์ตุลเสาร์มังกร อังคารเมษจันทร์กรกฎ ผู้มีลัคนาสถิตในราศีตุลเนี่ยมีเสาเป็นดาวดวงเดียวที่ให้คุณยิ่งแก่เจ้าชะตา จันทร์เจ้าเรือนเกณฑ์ภพที่10เมื่อร่วมกับพุธเจ้าเรือนตรีโกณภพที่9ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ให้ผลดีกับชะตาเหมือนกัน และเมื่อเสาร์เนี่ยเข้าร่วมกับพุธถ้าหากมีอาทิตย์เกษตรเจ้าเรือนลาภะเข้าร่วมด้วย คือชะตาที่มีเสาร์พุธอาทิตย์ร่วมกัน และหากมีดาวเคราะห์เกษตรเรือนเกณฑ์ คืออังคารจันทร์ดวงใดดวงหนึ่งก็ได้เข้าร่วมอีก จะเป็นการส่งผลดีให้กับดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตในราศีตุลนะคะ ผู้มีลัคนาสถิตในราศีตุลอาทิตย์ศุกร์พุธร่วมลัคจะมีโชคดีแล้วก็บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน ผู้มีลัคนาสถิตในราศีตุลพุธศุกร์เสาร์ร่วมลัคหรือลัคนาอยู่ราศีตุลมีจันทร์ร่วมกับอังคารสถิตในราศีเมษเล็งลัคจะทำให้เป็นผู้บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินและจะมีโชคดี ผู้มีลัคนาสถิตราศีตุลพุธร่วมกับอังคารสถิตในราศีสิงห์อันเป็นภพที่11เสาร์อยู่ในราศีเมถุนภพที่9พฤหัสบดีอยู่ในราศีพฤษภภพที่8จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา ผู้มีลัคนาสถิตในราศีตุลมีศุกร์กุมลัคนอกจากจะส่งผลดีให้แล้ว บางทีก็อาจจะส่งผลร้ายให้ เพราะว่าศุกร์นั้นเนี่ยเป็นดาวเคราะห์เกษตรราศีพฤษภอันเป็นมรณะภพที่8อีกตำแหน่งหนึ่ง ผู้มีลัคนาสถิตในราศีตุลมีเสาร์กุมลัคจันทร์สถิตในราศีกรกฎจะให้ผลดีแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ผู้มีลัคนาสถิตในราศีตุลถ้าอาทิตย์และพุธสถิตในราศีกันโดยมีเสาร์ร่วมสถิตในราศีกันหรือเล็งอยู่ในราศีมีนหรืออยู่ในราศีกรกฎและธนูเสาร์ก็จะสามารถส่งกำลังเป็นเกณฑ์ไปถึงจะทำให้บิดาของเจ้าชะตาเนี่ยมีโชคดีแล้วก็มีอายุยืนยาวได้นะคะ สำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตในราศีตุลจะหาวันดีที่เกิดโชคลาภก็ได้แก่วันที่จันทร์จรเข้าสถิตในราศีเมษ เมถุน กรกฎ สิงห์ ตุล ธนู และมังกร ส่วนเดือนที่จะมีโชคดีก็ได้แก่เดือนที่อาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีเมษ เมถุน กรกฎ สิงห์ พิจิก มังกร และกุม หรืออังคารโคจรเข้าสู่ราศีเมษ เมถุน สิงห์ ตุล พิจิก มังกร และกุม หรือศุกร์หรือพุธโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ จันทร์จรเข้าร่วมด้วย ปีที่จะเป็นปีที่ให้โชคลาภดี ก็ได้แก่ปีที่พฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีเมษ เมถุน กรกฎ สิงห์ พิจิก ธนู กุม และมีน หรือที่เสาร์โคจรเข้าสู่ราศีเมถุน กรกฎ สิงห์ ตุล พิจิก ธนู และมังกร หรือราหูโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ธนู และมีนนะคะ ต่อมาลัคนาราศีพิจิก เจ้าเรือนภพตรีโกณ คือพฤหัสบดีมีน จันทร์กรกฎ ส่วนเจ้าเรือนภพเกณฑ์ก็คืออังคารพิจิก เสาร์กุม ศุกร์พฤษภ อาทิตย์สิงห์ การร่วมกันของจันทร์เจ้าเรือนภพตรีโกณกับอาทิตย์เจ้าเรือนภพเกณฑ์10จะเป็นผลดีบังเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างดี ผู้มีลัคนาสถิตในราศีพิจิก พฤหัสบดีอันเป็นเจ้าเรือนเกษตรภพที่2ธนู และเจ้าเรือนเกษตรภพที่5มีน ถ้าร่วมกับพุธเจ้าเรือนภพที่11กัน หรืออยู่เป็นเกณฑ์กัน คือพุธร่วมราศีกับพฤหัสบดี หรือพุธอยู่ในราศีที่เล็งกันกับพฤหัสบดี คือเป็น 1 5 7 9 จากตำแหน่งที่พฤหัสบดีสถิตอยู่ จะทำให้เป็นผู้ที่บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ลัคนาสถิตราศีพิจิก พฤหัสบดีสถิตในราศีมังกร อาทิตย์ พุธ ศุกร์ อยู่ในราศีพฤษภ จะทำให้จิตใจของเจ้าชะตาดำเนินไปในทางสุจริตและก็มีชื่อเสียงปรากฏนะคะ ผู้มีลัคนาสถิตราศีพิจิก มีจันทร์อยู่ในราศีกัน พฤหัสบดีกับพุธร่วมกันในราศีมีน จะทำให้บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ผู้มีลัคนาสถิตในราศีพิจิก มีจันทร์อยู่ราศีมีน พฤหัสกับพุธอยู่ในราศีกัน ลัคนาสถิตราศีพิจิก มีจันทร์อยู่ราศีมีน พฤหัสบดีอยู่ราศีกรกฎ พุธอยู่ราศีกัน ลัคนาสถิตราศีพิจิก จันทร์กับพุธอยู่ในราศีมีน พฤหัสอยู่ในราศีกรกฎ ลัคนาสถิตราศีพิจิก จันทร์กับพุธอยู่ในราศีมีน พฤหัสบดีอยู่ราศีกัน ลัคนาสถิตราศีพิจิก พุธอยู่ราศีกัน จันทร์อยู่ราศีมีน พฤหัสบดีอยู่ราศีกรกฎ ลัคนาสถิตราศีพิจิก จันทร์อยู่ราศีกันย์ พุธอยู่ราศีกรกฎ และพฤหัสบดีอยู่ราศีมีน ทั้งหลายที่กล่าวมาเหล่านี้เนี่ยเป็นลักษณะที่แสดงถึงการเป็นดวงชะตาอันสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ผู้มีลัคนาสถิตราศีพิจิก ถ้าจะหาวันที่มีโชคลาภให้ตรวจดูวันที่จันทร์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ กรกฎ สิงห์ กันย์ ธนู มังกร และมีน และหากจะหาเดือนที่มีโชคลาภให้ตรวจดูเมื่ออาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษ พฤษภ กรกฎ สิงห์ กันย์ พิจิก ธนู มังกร กุม และมีน หรือพุธโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ กรกฎ สิงห์ กันย์ พิจิก ธนู มังกร และกุม หรืออังคารโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ สิงห์ กันย์ พิจิก มังกร กุม และมีน สำหรับปีที่มีโชคลาภนั้น ก็ได้แก่ปีที่พฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ กรกฎ สิงห์ กันย์ พิจิก ธนู และมีน ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของดาวเคราะห์ที่ส่งผลดีชั่วให้กับแต่ละลัคนา โดยวันนี้เนี่ยเราได้พูดมาถึงลัคนาราศีตุลแล้วก็ราศีพิจิกแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยฟังโดยใช้วิจารณญาณกันเหมือนเช่นเคย แต่เรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในตอนหน้าเราจะมาดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นคิวของลัคนาราศีอะไรอีก ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยยังใช้สาระแล้วก็บันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจด้วยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ